อันนี้จะเป็นใต้ถุนนะคะ ใต้ถุนของเรือนไทยนะคะ ทุกคน จะมีรูปปั้นช้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ชมตรงโน้นนะคะ จะมีแบบจำลอง อีก ที่หนึ่งนะคะ สวยงามค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ จะเป็นเหมือนเมืองโบราณ เป็น หลังคาเหมือนโบสถ์นะคะ ทุกคน แต่ว่าจำลองอยู่ใต้ จะมีซุ้มนะคะ จะมีซุ้มครอบอยู่นะคะ จะเป็น คล้ายๆหลังคาโบสถ์นะคะ แต่จำลองนะคะ ทุกคน เป็นบันไดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะ ทุกคนดูนะคะ ก็จะมีบันได จะเป็นบันไดขึ้นนะคะ อันนี้ด้านทิศตะวันตก ภายนอกพิพิธภัณฑ์ ปราสาทจัตธรรม ปราสาท สัจธรรม ชื่อปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราจะดูรอบรอบปราสาทนี้นะคะ อันนี้ทิศใต้ อันนี้เราจะอยู่ฝั่งทิศใต้นะคะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะ ทุกคน ฝั่งทิศใต้นะคะ ฝั่งทิศใต้ นะคะ สวยงามค่ะทุกคน สวยงามนะคะ อันนี้เราเดินรอบนะคะ พิพิธภัณฑ์ ปราสาทสัจธรรมนะคะ ทุกคน พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมนะคะ สวยงามค่ะ ดูนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้กลับดูให้ป้าย ป้าย ป้ายของเขานะคะ นี้ป้ายของพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคน ป้ายของพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์เอกชนปราสาทไม้แกะสลักที่สูงใหญ่และ ที่สูงใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อสันติสุขของมวลมนุษย์ นะคะ อ่า ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันนะคะ อันนี้ชมจุดนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมวัดกันค่ะ นี่บ้านเรือนไทย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมวัดตรงโน้นกันนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ